เฮ้ยท่านมหาสวัสดี
โอ้ยท่านมหาสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหลูกมาต้อนรับกันเป็นแถวแถว
ะ
นี่ก็จะเข้าสู่เดือนที่สองการทำงานเราแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างรับเรื่องกันไหมครับ
ก็ราบรื่นดีแหละค่ะแต่ติดอย่างเดียวค่ะท่านมหา
ฮะ ติดอะไรเหรอฮะ
ก็ เงินเดือนเดือนที่แล้วอะยังไม่เข้าบัญชีเจ๊เลย
อุ้ย
ครับ
เจ๊ก็เป็นด้วยเหรอ ผมก็ยังไม่เข้าเหมือนกันเลย
เงินเดือนสปอยก็ยังไม่เข้าเลยนะคะท่านมหา
หา
ของลูกจันทร์ก็ยังไม่เข้าค่ะก็
หา
เลยอยากจะรู้ว่าทำไมเงินเดือนพวกเรายังไม่เข้าเหรอคะ
โอ้
ใช่ครับท่าน
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวชี้แจงนิดนึงบริษัทบัญชีเราเนี่ยบริษัทเราเนี่ยเลิกลักเลิกลักเลิกลัก
มหา
บัญชีบริษัทเรา
ทำไมคะ
ช้
ค่ะ
มีปัญหานิดนึง
า
อ๋อ
ถ้าเกิดเราจัดการเรียบร้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวโอนให้ทุกคนเลย
แต่ท่านมหาคะเร็วๆหน่อยนะคะเงินเดือนสปอยเนี่ยหมดแล้วค่ะคือไม่มีตังค์ช้อปปิ้งแล้วค่ะตอนนี้
ครับ
นี่หลอนวันๆก็ไปเอฟของตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่มีเงินเหลือสิคะแล้วก็ไปเปย์ผู้ชายเงิน200ที่ฉันก็เลยจะใช้เฮ้ยนางสปอย
เดี๋ยวคืนเนี่ยรอเงินจากท่านมหาอยู่
รอมาสี่ห้าชาติแล้ว
รออยู่
เออเอานะเอานะเดี๋ยวถ้าเกิดทุกอย่างเรียบร้อยจะรีบโอนให้ทุกคนเลย
เออ
โอเคค่ะ
สัญญาสัญญา
แน่นะชัวร์
ชัวร์
yes
ชัวร์
1,000,000% มั้ง
รับทราบค่ะ
ค่ะรับ
โอเค
1,000,000%
จ้ะ
อืม
เออเอ๊ะแล้ววันนี้มีลูกค้าจะมาจ้างเราทำโฆษณาเนี่ย
ฮะ
ครับ
อุ้ยจริงเหรอคะ
อุ้ยงาน
บริษัทเกี่ยวกับ
ดีเลยงานเข้าพี่
อะไรนะทำความสะอาดอ่ะ
เฮ้ยดีเลยค่ะแล้วเราจะเข้ามาตอนไหนเหรอคะ
แม่บ้าน
เออ
มาแล้วค่ะ
พี่ พูดปุ๊บมาปั๊บเลย
รับรองได้รับรองได้ความสะอาดของบ้านคุณอยู่ที่เราค่ะเราจะจัดให้
โอ้ นี่นางคุณเป็นนางงามเก่าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะจากของ
แล้วทำไมมาเป็นแม่บ้านล่ะ
อุ๊ยก็คือประวัติเก่าๆนี่ก็มีคนตามเยอะค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนั่งเมาส์มอยคุยกันฉันชอบ
เออได้ค่ะอันนี้มาหาแนะนำหรือยังคะว่า
ค่ะ
ยัง
ไม่รู้
ยังเหรอคะ
ยังฮะยังฮะยัง
ยังค่ะ
ยังงั้นพี่ขอแนะนำตัวเองนะคะ
ค่ะค่ะ
ได้
ค่ะพี่ชื่อเจนเน็ต
อ่า
ชื่อเล่นเรียกเขียวก็ได้ค่ะเขียว
อ๋อ
อีเขียว
เอ้ยไม่ได้
เขียวอีไม่ได้
เอาขอโทษค่ะ
โอ้ ลูกค้า
ไม่ได้
โทษค่ะคุณ
ลูกค้า
กันเองเรียกอีได้ค่ะเอ้ยขอบคุณค่ะอุ้ย
เขียวคุณเขียวคุณเขียวค่ะคุณเขียวขอโทษค่ะอืม
ผมสีเขียวนี่ ผมเขียวนี่ดูไม่ได้เลยนะคะ
น้ำเงินค่ะน้ำเงินค่ะ
เออ
คุณเขียว
เดี๋ยว ค่ะ
เขียว
ครับ
เดี๋ยวเรามาประชุมกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ครบใช่ไหมคะ
ครบค่ะ
ครบนะคะ
ครับครับ
งั้นประชุมกันก่อนดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะเชิญนั่งค่ะ
ไปเลยครับ
เชิญค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะคุณเขียว
เชิญนั่งค่ะ
ค่ะโอ้ยงานเข้าเงินเข้าเนาะจะได้เงินเดือนที เอาละ
โอ้ยเดี๋ยวนะ
หมดครับหมด
รู้